ก็จะดีไซน์ โปรแกรมให้เรานะคะ ใน1 session ค่ะ ก็จะเป็น 1 ชั่วโมง with trainer นะคะ ก็จะเป็น personal trainer ค่ะนะคะ จะเป็น 1 ต่อ 1ทุกเคสอะค่ะ
ความถี่ขนาดไหนถ้าสมมติว่า
บางคนก็จะมาสัก
มาครับ
2 ครั้งต่อสัปดาห์บางคนก็3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะแต่ระยะที่ไม่มาก็คือเทรนเนอร์เขาก็จะมี homework ให้ทำที่บ้าน ค่ะ
หมายถึงว่าสมมติ detect เจอว่าต้องใช้อันนี้เป็น solution ก็จะมีคนออกแบบให้
หรือเป็น choice ให้เขาเลือก
ว่าต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไร
ใช่ค่ะ คือพอเรา check up เสร็จอะค่ะทำ DEXA scan อาจารย์แพทย์ก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเราออกกำลังกายนะ หรือเราเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ มันก็จะเป็น part ของ assessment นะคะว่าตกลงเราออกกำลังกายบ้างไหม
อืม
แล้วเราแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง เนี่ยค่ะแล้วก็แล้วแต่ว่าต้องบอกค่ะเพราะว่าการถ้าสมมติว่าออกมาจากห้องแล้ว
อืม
สมมติว่าอาจารย์แอมบอกว่าให้ ออกกำลังกาย แล้วถ้าไม่ออกเนี่ย คุณจะกลับเข้าไปครั้งหน้า follow up แล้วจะไปบอกว่าพอดีไม่ได้ออกกำลังกายอะค่ะ นั่นแหละไหมคะ
แทนที่จะเป็นตัวเองบอกให้ไปออกแต่อันนี้คือคุณหมอบอก
แต่ว่าเราต้องไปทำไงคะ
มันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวกึ่งบังคับในตัว
ถูกไหมคะ ใช่ก็มันเป็นไลฟ์สไตล์อะค่ะ ก็คือถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต คุณไม่ปรับเปลี่ยนในการออกกำลังกาย แล้วคุณจะ healthy ได้ยังไง นะคะอย่างสมมติออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เราแก้ออฟฟิศซินโดรมแล้ว แต่เทรนเนอร์จะบอกคุณว่า เฮ้ย คุณต้องออกกำลังกายด้วย muscle back นะ เพื่อจะทำให้muscle ที่คอ muscle ที่บ่าที่ไหล่ มันจะได้เป็นเชิง prevention มันไม่ใช่เอาเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ มาอัลตราซาวน์นะ แล้วก็กลับไป เราไม่ได้ generate concept แบบนั้นนะคะ ใน1ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น อยู่กับเทรนเนอร์นะคะเขาก็จะพาดหรือ Thai traditional practitioner นะคะ มันก็เป็น value ที่เฮ้ยออกกำลังกายแล้วต้องไม่เจ็บป่วย ออกกำลังกาย muscle จะต้องไม่ damage นะคะก็จะเป็นคอร์สตัว David Machine เนี่ยค่ะ ก็คือ แต่ละเครื่องจะเป็นแต่ละ muscle แต่ละ part ของร่างกายเลยนะคะ จะเป็น AI ค่ะ ก็คือ จะมีบัตร
อื
memorize การนั่งของเรา
ม
น้ำหนักของเราครั้งที่แล้วเราเป็นยังไง มาตรวัดจะอยู่ข้างบนเลยค่ะว่า เอ๊ะเวลาเรายก สมมุติว่าเราไปจิมปกติเราก็ยก
กายสำหรับที่เกี่ยวกับการแพทย์โดยเฉพาะหรือเปล่า
ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็น medical grade นะคะ
หรือว่าเป็นฟิตเนส ทั่วไป ไม่ถึงขนาด
จะไม่เห็นอันนี้ที่ครบจะมี 30 เครื่อง แต่ถ้าเป็นทททอาจจะมีที่เป็นนักกีฬาค่ะเขาจะมี 4-5 เครื่องเองค่ะ ค่ะ ที่นี่ก็เลยต้องบอกว่าครบที่สุดในเอเชีย
ครบที่สุดในเอเชีย
ค่ะ แต่ละตัวก็ประมาณสักล้านหนึ่งอะค่ะ
ตัวละล้านค่ะขอไปดูก่อน
ตัวละล้านค่ะซื้อรถได้จอดที่นี่ได้เยอะเลยค่ะ
อืม
คือตัวละล้านเลย
ตัวละล้านค่ะเดวิด
อ๋อแต่ละเครื่องนี้
เครื่องละล้านท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็จะเป็น
ที่นี่มี30เครื่อง
เป็นมีจอเป็นหลังเป็นขา
เครื่องออกกำลังกายวัดมาตรวัดทางการแพทย์ ตัวละล้านครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่เป็น cardio ปกติค่ะเขามี functional อยู่ตรงนั้นหรือคนที่เป็น silver age
อืม
ที่เขาจะต้องเพิ่ม
เชิญเชิญครับคุณ
เดี๋ยวเราปิดได้
อืม
การถูกใจ
โอ้
อันนี้ทำกันนะคะแต่ก่อนนะคะ แล้วก็ มาทำคอลเลคชันใหม่
แบ่งหลวงพี่หน่อยสิ
อย่ายืนไกลหลวงพี่สังคมนะ
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
อันตรายมาก
สุดยอด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเป็นแผนกทันตกรรมได้เลยค่ะทันตกรรมนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตพาไปดูห้องตรวจ ค่ะ
รอทีม
ก็ตรงกรรมที่ทำฟันทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ขูดหินปูนอุดฟันแล้วก็ทำพวกรากฟันเทียมตัวสวยงามด้านวีเนียร์ตัวครอบฟันทำได้หมดเลยรวมถึง ที่ต้องการทำฟันร่วมกับการวางยาสลบที่กลัวมากๆอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้เลย
อืม
อ่า
เอ็กซเรย์เลยใช่ไหม
ที่นี่ สวยจากภายในแล้วถูกไหมคะทีนี้ก็มาตกแต่งเล็กน้อยก็จะเป็นเรื่องของ aesthetic เรื่องของความงามเรื่องของการนะคะมีเรื่องของ aesthetic ก็เช่นทำวีเนียร์นะคะรากฟันเทียมอันนี้เราก็ทำค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะสมมติว่าแต่ก่อนเราเป็นแบบนี้
อือฮึ
เราจะเป็น aesthetic ที่เริ่มสวยงามแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นวีเนียร์ค่ะ นะคะแต่ก่อนแบบนี้ เราสร้างให้เป็นแบบนี้ได้นะคะ
อือหือ
บางท่านก็จะถ่ายรูปมาให้ดูเลยว่าอยากได้เป็นดาราแบบนี้ฟันแบบนี้ขาวแบบนี้
อือหือ อือหือ
ซี่นี้เป็นแบบนี้ทำให้ได้หมดนะคะหรือ
โอ้
design smile ค่ะถ้าอยากจะให้เรา design smile
อืม
นะคะเราก็ดีไซน์ให้ได้ค่ะว่าจะยิ้มแล้วสวยขนาดไหนนะคะหรือื
อ
เวลายิ้มแล้วเราอยากจะทำวีเนียร์
ม อืม
อืม
ในซี่ที่คนอื่นเห็น
อื
เราก็ทำวีเนียร์ให้ได้ขาวแบบไหนจะขาวจั๊วขาวน้อยขาว
ม อื ม
ทำได้หมด
ทำได้หมด
นะคะเรามีแลบเป็นของตัวเองค่ะอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่า
ครับ
เราจะ Silver Age นะคะในกลุ่มคนไข้ที่expose to society หรือว่าอยู่ในสังคมนะคะเขาอาจจะเพิ่ม
อืม
personality ได้
อืม
อันนี้ไม่ใช่ใส่ฟันใหม่เข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแก้ค่ะแล้วหรือบางทีอาจจะต้องตกแต่งพวกเหงือกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
เป็นฟันเดิมเหรอฮะ อ๋อ
เจ็บไหม
อื
อะไรนะคะ
ใช่
ม
เจ็บไหม
จะทำขูดอุดถอนบอกเลยไงไม่เจ็บค่ะจะกลัวมากๆเลยค่ะถามน้องเลยค่ะจะต้องบอกทันตแพทย์เลยค่ะว่า
ต้องวางยาสลบใช่ไหมครับคุณหมออืม
หรือถ้าจะถอนฟันคุดอันนี้ดมยาสลบให้ได้ถ้าคนที่กลัวๆมากๆนะคะแต่อาจารย์แพทย์เราจะมีเทคนิคคือจะก็ดูให้เลยอะค่ะว่าเอ๊ะตกลงเราจะต้องทำซี่ไหนแล้วก็มีพวก
อื ม
air flow ที่ทำให้มันลดการเสียวฟันได้
อืม อื
มันจะไม่เหมือนกับ
ม
ดีๆไม่ต้องสวยมากอย่างนี้ค่าใช้จ่ายมันแพงไหม
อะไรคะพี่เปิ้ล
ขึ้นอยู่กับลักษณะฟันของอาจารย์เลยค่ะ ถ้าฟันแค่ผุอืย่างเงี้ยค่ะ
อ ม
มีอาการเสียวฟันแค่ผุก็จะไม่แพง แต่ว่าถ้าเริ่มไปทำครอบเริ่มต้องทำรากฟันเทียมเริ่มฟันปลอมอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้โหนี่ฟันออกมาจาก
อันนี้ราคาจะค่อยๆขยับขึ้น
แต่เห็นว่าพระเขาถวายฟรีนี่ที่นี่
สักครึ่งราคานี่มีไหมมีห้างร้านไหม
ที่นี่มีแลบเองไหมคะ
มีแลบ
ค่ะเดี๋ยวพาไปดู
มีแลบเองแล้วแลบนี่อย่าง porcelain นี่ใช้แบบว่านัดคนไข้นี่
สามารถทำวันเดียวเสร็จได้เลย
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ค่ะแต่ก็ดูปริมาณอีกทีนะคะถ้าหลายซี่จริงๆคุณหมออาจจะนัด2ครั้งแต่ถ้าซี่เดียว2ซี่สามารถเสร็จภายในวันเดียวเลย
ที่นี่มีแลบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทั้งไทเทเนียมทั้ง denture full denture
ของเราจะมีแค่เซรามิก crown ค่ะแล้วก็วีเนียร์แต่ถ้าพวกที่ผสมโลหะหรือเป็น
อ๋อโอเค
denture อันนั้นเราจะส่งแลบ
ครับ
ส่งแลบนอก
ข้างนอกใช่
อีก 15อีก 10 นาทีครับ
เราทำเป็นเหงือกอยู่แล้วเราต้องใส่ฟันเทียมใช่ไหม
ค่ะถ้าฟันถูกถอนไปหรือหายไปค่ะอันนั้นจะทดแทนด้วยฟันเทียม
ต้องทำราก
ใส่รากฟันเทียมเข้าไปใช่ค่ะ
ฟันเทียม
ก็จะทำพวก Invisalign
อ๋อ
เชิญ
นี่แลบครับทำครอบ
ค่ะ
ทำโมเดลครับ อือฮึ ครับ
มือหนึ่ง technician ของเราค่ะ
มิสเตอร์เคน
ค่ะ
very good เลยโอ
เคน้บอกทำอะไรบ้าง
ครับ
อ๋อตรงนี้จะเป็นห้อง digital lab ของเรานะครับไว้สำหรับผลิตชิ้นงานครับเป็นฟันเทียมรากฟันเทียมนะครับผม
อืม ว้าว ว้าว พี่ไม้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ครับดีครับ
สุดยอดไหม
น่าสนใจทุกอย่างครับผม
very good very good เลย นี่ได้แล้วราคา discount อาจารย์
อืมเอาเลยครับ
ได้ แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วอ๋อ มาเลยมาเลย พี่หญิงนี่แหละครับ ขอบคุณทุกคน thank you นะคะ สาธุ วันนี้เรามา ดูเรื่องของ wellness ท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าBDMS Wellness Clinic ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณขอเจริญพร